ดวงชะตาชาวราศีมีนผู้มีบุญมาเกิดเป็นเศรษฐี ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ด้วยบุญบารมีท่านมีมาก ทำอะไรก็จะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ผู้มีบุญทำอะไรมันก็จะราบรื่น ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี จะทำอะไรจัดแจงตามแบบแผนประเพณี ตรงไปตรงมา ผู้มีบุญไม่ทำสิ่งไม่ดีแน่นอน นะครับแต่ด้วยจิตใจยังมีกิเลสหมู่มารใครบางคนหลงมัวเมาผิดก็ช่วยไม่ได้ แต่ชาวราศีมีนตกตำแหน่งผู้มีบุญกุศลวาสนา จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ผู้มีบุญขนาดนี้ ลงมาจุติบนโลกมนุษย์ จะทำอะไรก็คิดอยู่ในศีลธรรม มีจิตใจเมตตากรุณาไม่คิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งคนอื่น ท่านเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นแปลว่าท่านเป็นผู้มีบุญมาเกิดแล้ว เราจะวัดกันที่เงินที่ทองไม่ได้เพราะบุญกุศล แน่นอนครับจะส่งผลหนุนนำให้ท่านมีสมบัติโลกมนุษย์ แต่สมบัติโลกมนุษย์ก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่าโลกทิพย์ ที่ท่านสร้างไว้ทุกภพทุกชาติ แต่ถ้าท่านลำบากจริงๆก็เบิกบุญมาใช้ตั้งจิตตั้งใจมั่นพนมมือขึ้นครับ ขอบุญกุศลทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้ทำ และท่านทั้งหลายที่รับฟังอยู่ ขอให้บุญนั้นส่งผล ฉับพลันให้ข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรือง ให้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีอุปสรรคขัดขวดขวางใดๆ ก็ขอให้มาลายหายไปสิ้น มนต์อาถรรพ์ต่างๆที่ครอบมาทำให้ท่านอึดอัดขอให้มาลายหายไปสิ้น ให้ดวงชะตาเปิด ให้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีรถเบนซ์ขับ มีบ้านหลังใหญ่ มีเงินทองเงินสดเหลือใช้ หมดหนี้หมดสินฉับพลัน ถูกรางวัลที่หนึ่ง เจ็ดสิบสองล้าน เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน สาธุ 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 ครับท่านไม่ต้องกลัวบุญหมดนะครับบุญกุศลวาสนาเราสร้างกันไปเรื่อยๆครับได้เงินมาก็ทำเข้าไปอีกได้เงินมาก็ทำเข้าไปอีก นะครับ และตั้งจิตตั้งใจมั่นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่คือการบวช นะครับบุญธรรมทานวิหารทานสังฆทานยิ่งใหญ่มาก สร้างคุณงามความดีไปเรื่อยๆนะครับเบิกบุญบุญเข้ามาใช้ก็ใช้ไป นะครับไม่ต้องกลัวบุญหมด นะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือปัจจัยทำให้ท่านสร้างบุญสร้างกุศล ดวงชะตาตกตำแหน่งเศรษฐีเงินล้านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองจะทำอะไรก็ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี การยืนหยัดต่อสู้กับตัวท่านท่านต้องต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็น เทวดาประจำตัวคอยเข้ามาช่วยเหลือค้ำชูหนุนนำดวงชะตา เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมให้บุญเทวดาทั้งสากลพิภพ เทวดาทั่วทั้งแผ่นดินขอให้ท่านทั้งหลายอนุโมทนาบุญที่ท่านสร้างไว้ เห็นไหมครับบุญกุศลนั้นยิ่งใหญ่เหลือเกินเทวดาอยากได้ ถามว่าเทวดาอยากได้เงินทองไหมเขาไม่อยากได้จะเอาไปทำอะไร กระดาษเอาไปใช้อีกโลกหนึ่งไม่ได้ แล้วท่านจะไปมัวหลงมัวเมากับกระดาษเหล่านั้นทำไม เขาก็พิมพ์ใหม่กันได้ทุกวัน พิมพ์มาเรื่อยๆพิมพ์มาเรื่อยๆพิมพ์เท่าภูเขา เอาไหมท่านหล่นทับท่าน หรือว่าจะเป็นดังเช่นนั้น จะหลงมัวเมาไว้เพื่อ แต่ว่าแค่เราต้องมีไว้จับจ่าย สมบัติโลกมนุษย์เท่านั้นเอง มีเอาไว้ให้แช่มชื่น ใครจะมาดูถูกเหยียดหยามอย่าไปยอม เราก็มีมือมีเท้า มีสองลูกตามีหนึ่งสมอง ก็สร้างได้เช่นเดียวกันแต่อย่าลืมว่านั่นเป็นสมบัติโลกมนุษย์ มันไม่ใช่สมบัติทิพย์ที่จะตามติดไปทุกภพทุกชาติ เทวดาก็ไม่ต้องการ นะครับ ภูตผีปีศาจก็ไม่ต้องการ นะครับนรกภูมิสัตว์เดรัจฉานหมาเขายังไม่ต้องการ นะครับหมาแมวหมึกกุ้ง ไม่มีใครต้องการ มีแต่ว่ามนุษย์ต้องการก็คือสมบัติโลกมนุษย์ บุญที่เกิดมาเป็นเศรษฐีบุญกุศลวาสนาเพียงแค่พลิกบุญเล็กน้อยของท่านจากอดีต เบิกบุญมาใช้มาหนุนนำให้ท่านเป็นเศรษฐีในโลกมนุษย์ เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ เพราะว่ามันเป็นเพียงแค่กระดาษ ที่สร้างขึ้น ที่มนุษย์สร้างขึ้นรถเบนซ์เฟอร์รารี่ลัมโบกินี่บ้านหลังใหญ่ อิฐหินดินทรายก็อยู่กับพื้นนั่นแหละ นะท่านจะหลงมัวเมา จะกินหินกินทรายหรืออย่างไร อยู่ในอดีตไม่ได้ก็อยู่กับปัจจุบันสร้างคุณงามความดี บุญกุศลของท่านตกตำแหน่งคอยช่วยเหลือปกปกปักคุ้มครองรักษาผู้อื่น จะหนุนนำดวงชะตาท่านให้มีบุญยิ่งยิ่งขึ้นมาอีก ชาวราศีมีนยิ่งใหญ่ยิ่งนัก จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างจนมีอำนาจบารมี อย่าไปหลงมัวเมาเพียงแค่เศษกระดาษ สร้างมาทุกวันนั่นแหละ ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งความเร่าร้อน ร้อนแรงในการเป็นเศรษฐี เศรษฐีเงินล้านเกิดขึ้นในโลกมนุษย์ ก็เอาสินะครับไม่เอาเหรอเงิน นะครับในโลกมนุษย์ก็ต้องใช้เงินนะ นะครับจะเสกขึ้นมา ก็นั่นก็คงเป็นเทวดา นะครับเสกขวานทองขวานเงินก็มาเป็นเทวดาชั้นสูง นะครับโลกมนุษย์เอาไปใช้ได้ เทวดาไม่ต้องการเงินทองเอาไปทำอะไร นะครับบุญกุศลแข่งกันด้วยจิตวิญญาณ ทำรูปลักษณ์สังขารขันธ์ห้าไม่มีจะเอาเงินไปทำอะไร จุดไฟเผาก็เป็นกระดาษกงเต็ก ใช้การไม่ได้จริง เป็นเพียงแค่หลอกลวง นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาแล้วอย่าลืมสร้างคุณงามความดีล่ะ นะครับสร้างคุณงามความดีดวงชะตาจะเปิด รุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จ สุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับอย่าลืมว่าท่านลงมามนุษย์เพื่ออะไร มาเกิดบนโลกมนุษย์เพื่อสร้างคุณงามความดีไม่ใช่มาสร้างกระดาษ นะครับกระดาษทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างแก้วแหวนเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างพื้นธรณีบ้านรถ เอาไปไม่ได้มันเป็นสมบัติจอมปลอม แต่ว่าในเมื่ออยู่ในโลกมนุษย์ก็คงเอาไปใช้ได้ดี สร้างคุณงามความดีก็ได้ เก็บเอาไว้นะครับเบ่งใหญ่โตกับใส่คนอื่นก็ได้ ไม่ผิดนะครับก็ท่านสร้างมาตามถูกต้องตามกฎหมายนี่ จะกลัวอะไร นะครับ นะครับ หลงมัวเมาในกิเลสตัณหาต่างๆเป็นเรื่องปกติของบุคคลคนธรรมดา แต่ว่ายังไม่เกินเลยถือว่าใช้ได้ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งร่ำรวย ดวงชะตาร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆจะบังเกิดอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา ทำทำอะไรจะมีลางบอกเหตุจะเจริญรุ่งเรืองมันจะมีแสงสว่างบังเกิดขึ้นกับทุกท่าน แสงส่องสว่างมาบังเกิดนำทางความสุขความเจริญมาแก่ตัวท่าน นะครับแต่ตัวท่านก็เดินตามไปตามดวงชะตาจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ความสุขสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับความคลั่งไคล้ในอำนาจบารมีวาสนาไม่ควรเกิดแก่ตัวท่านเพราะว่าบุญกุศลวาสนาท่านเยอะแต่ยังไงก็แล้วแต่อย่าคลั่งไคล้ นะครับปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนติดดินนะครับทำอะไรเรียบง่ายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับเทพเข้ามาหนุนดวงเงินล้านแก่ตัวท่านท่านก็จงรับไว้ อย่าปฏิเสธนะครับองค์เทพท่านไม่ได้ล้อเล่น นะครับหนุนนำดวงชะตาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาความสุขความเจริญบังเกิดรวยทันทีทันใดรวยทันตาเห็นประสบความสำเร็จในการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านเป็นเรื่องปกติ นะผมไม่ต้องกังวลหรือว่าไม่ต้องท้อแท้เพราะว่าในโลกนี้มีผู้คนเยอะแยะมากมาย นิสัยก็แตกต่างกันอีกคนนึงเป็นคนดีอีกคนนึงเป็นคนร้ายอีกคนนึงเป็นคนกลางๆนะครับแล้วท่านเป็นคนแบบไหนล่ะ ท่านควรที่จะต้องอยู่ให้เป็นจัดแจงตามแบบแผนประเพณีความสุขสมหวังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านความรวยความเฮงความปังจะเข้ามาในชะตาชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคู่ครองตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินคู่ครองจะมาหนุนนำและแนะนำในทางที่ดีให้แก่ท่าน นะครับจัดแจงรักคนที่ท่านรักมากที่สุดครับ บุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งตัวท่าน ไปไหนก็มีแต่คนรัก มีแต่คนเมตตา มีแต่คนเอ็นดู มีแต่คนมอบงานให้ ธุรกิจการงานการเงินท่านประสบความสำเร็จ ท่านจะทำจับต้องอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ดวงตาของท่านเห็นธุรกิจการงาน ทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่น ราบรื่น เป็นไปได้ด้วยดี ทำอะไรก็มีความสุขไปหมด ตกตำแหน่งชะตาชีวิตที่เฮง ที่รวย ที่ปัง ที่ประสบความสำเร็จ ท่านจับแตะต้องสิ่งใดนะครับ สิ่งนั้นกลายเป็นทอง ความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน บุญกุศลวาสนาที่ท่านเคยสร้างเอาไว้จะมาส่งผลหนุนนำ ดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี สุขสมสมหวังดังใจหมาย จะราบรื่นแช่มชื่นประสบความสำเร็จ ธุรกิจการงานอาจจะมีโชคมาจากแดนไกล นำพาโชคลาภบารมีมาให้ หุ้นส่วนควรที่จะต้องจับต้องไว้ อย่าปฏิเสธคิดจะทำการใหญ่คนเดียว บางครั้งบางคราวเราต้องเลือกคนที่ใช่ ถ้าเลือกคนไม่ใช่มันจะทำให้ผิดพลาดพลาดพลั้งไป เพราะฉะนั้นทุกอย่างมีอุปสรรค แต่ก็ต้องเลือกให้ถูก จะตัวเปล่าเล่าเปลือยจะไปต่อสู้กับคนอื่นเขา คิดหัวเดียวกระเทียมลีบมันเป็นไปไม่ได้ ด้วยบุญกุศลวาสนาจะหนุนนำทำให้ท่านรวย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา โชคชะตาเงินเข้าเงินล้านเข้ามาประเดประดัง อย่าคิดดูถูกเหยียดหยามน้ำใจตัวเอง ตัวเองเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้อย่าคิดทำเด็ดขาด ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านมองในแง่บวก ดึงพลังบวกของเก่าในอดีตชาติท่านมีแน่นอน ความสุขความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน สุขสมสมหวังดังใจหมายจะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี จะเจอเรื่องสิ่งต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตา ฝนจะตกลงมา เจริญรุ่งเรือง ดวงชะตาของท่านพลิกจากร้ายกลายเป็นดี จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สิ่งดีๆจะบังเกิดเป็นเศรษฐีเงินล้าน สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาไม่มีอะไรแน่นอน คนบทจะเฮงบทจะปังก็รุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จ รับทรัพย์รวยโชค เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ทำอะไรจะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี สิ่งต่างๆบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน สิ่งที่ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังคือความร่ำรวย ไม่มีอะไรแน่นอนสำหรับคนที่ดวงธรรมดา เพราะว่าดวงบางครั้งมันก็โดนกดทับเอาไว้ ถ้าโดนกดทับเอาไว้ ถ้าถึงเวลามันอดทนไม่ไหวนะครับ เหมือนเหมือนมันจะระเบิดออกมาแล้ว มันจะแตกออกมาแล้ว แล้วความร่ำรวยจะเข้ามาสู่ตัวท่าน ความร่ำรวยรับทรัพย์รวยโชค เป็นเศรษฐีเงินล้านเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเสี่ยงนะครับ การเสี่ยงทาย การลงทุน การทำธุรกิจ ธุรกิจการงานการเงินจะรุ่งโรจน์ประสบสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตา ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง ความสุขความเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายดวงชะตาอาจจะมีการโยกย้ายเคลื่อนย้ายสถานที่ขายบ้านนะครับหรือว่าจะได้เงินทองในก้อนใหญ่เข้ามานะครับทำให้ท่านมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นอย่างมาก ดวงชะตาของท่านแรงรับทรัพย์เจริญรุ่งเรืองทันทีทันใด จะมีในลักษณะที่ว่าจะเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงทันทีทันใดเพราะว่าโชคชะตามันถูกอมเอาไว้ นะผมเหมือนเหมือนโดนกดทับเอาไว้ นะครับเหมือนเหมือนอะไรบางอย่างที่ทำให้ท่านอยู่ดีๆก็พลิกจากร้ายกลายเป็นดีเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินพลิกชะตาชีวิต ขึ้นมา ดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดีอำนาจบารมีวาสนาท่านมีเฮกับเรื่องราวต่างๆดวงชะตาของท่านจะได้เจอแต่เรื่องข่าวดีอำนาจบารมีวาสนาจะมีแต่สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นในโชคชะตาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดีความสุขความเจริญอุปสรรคขวางกั้นข้างหน้าจะมาลายหายไปสิ้นอยู่ดีๆแสงสว่างก็บังเกิดขึ้นมาในโชคชะตาของท่าน ท่านควรที่จะต้องหลบหลีกไม่จำเป็นที่จะต้องปะทะกับเรื่องบางเรื่องแสงสว่างกำลังเข้ามาเขาเรียกว่าคนกำลังจะรวย จะทำอะไรก็เฮงไปหมดไม่จำเป็นจะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวสิ่งที่เป็นไม่ดีนะครับพวกอาถรรพ์เรื่องราวต่างๆนะครับ นะครับ เรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานหลบหลีกดวงชะตาของท่านเข้าสายธรรมะ สุขสันต์หรรษาประสบความสำเร็จ การบ้าระห่ำการจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาในช่วงชะตาบางครั้งเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องกล้าได้กล้าเสีย นะครับทำอะไรก็ได้เงินได้ทอง นะครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความสุขเกิดขึ้นในโชคชะตา โชคชะตาของท่านจะรู้สึกว่ามีใครบางคนชวนท่านไปต่างแดน บางครั้งบางคราวท่านรู้สึกว่าบางครั้งบางคราวก็มันมีอะไรบางอย่างเข้ามากระซิบข้างหูเข้ามาเจรจาเข้ามาต่อรอง บอกว่าพ่อ จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างโยกย้ายกันดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นวิญญาณนะครับกุมารทองหรือว่าใครบางคนเข้ามายุ่งเกี่ยวในโชคชะตา โชคชะตาของท่านจะรับทรัพย์รวยโชคเป็นเศรษฐีเงินล้าน อำนาจบารมีวาสนาจับเงินได้เงินจับทองได้ทองช่วงชะตาช่วงนี้ทำอะไรก็ดีไปหมด ดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองชะตาชีวิตกำลังเปลี่ยนแปลงพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี เรื่องราวร้ายๆได้มาลายหายไปสิ้นสิ่งดีๆบังเกิด การประดิษฐ์ประดอยการเริ่มต้นในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินของท่านกำลังจะเข้ามา ตกใจในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนากำลังจะเปลี่ยนไป บุญกุศลวาสนาเริ่มที่จะมีความสุข สุขสันต์หรรษาแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญในช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะมีการขึ้นลงขึ้นศาล มีการพูดคุยเจรจาต่อรอง เอาจริงเอาจังกับปัญหาต่างๆ โชคลาภบารมีเกิดความ สังสรรค์ลื่นเริง นะครับทำให้ท่านรู้สึกว่าช่วงชะตาช่วงนี้มันเฮงมันปังมันประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด จะเจอสิ่งที่ใช่ จะมีข่าวดี จะมีเรื่องราวข่าววิวาเกิดขึ้น เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปการจัดแจงตามแบบแผนประเพณี ช่วงชะตาช่วงนี้ให้จัดฮวงจุ้ยบ้านให้ดี นะครับ ด้านซ้ายมังกรด้านขวาเสือขาว จัดแจงตามแบบแผน และดวงชะตาของท่านจะเปิด บุญกุศลวาสนาทำมาเยอะนะครับ แต่เรื่องราวต่างๆเจ็บปวดรวดร้าว มันก็ต้องปะคะปะปนกันไป ท่านก็ควรจะต้องระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าโชคชะตาในช่วงนี้ท่านจะต้องจัดการตามแบบแผนให้ถูกต้องประเพณี ปราบศัตรูหมู่มารเอาให้มันพังพินาศ ตัวเองมุ่งตรงไปข้างหน้าประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เราไม่ยึดติดกับเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวต่างๆของท่านจะได้ค้นพบค้นเจออะไรบางอย่างทำให้โชคชะตาของท่านกำลังพลิกผันเปลี่ยนแปลงผันไป ความสุขความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน รับทรัพย์ลุยโชคสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน